981 เจโตขีละห้าเป็นไฉน เจโตขีละห้าคือ 1. บุคคลย่อมเคลือบแคลงสงสัย ไม่ปลงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า 2. ย่อมเคลือบแคลงสงสัย ไม่ปลงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใส ในพระธรรม 3. ย่อมเคลือบแคลงสงสัย ไม่ปลงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์ 4. ย่อมเคลือบแคลงสงสัย ไม่ปลงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในสิกขา 5. เป็นผู้มีจิตขุ่นเคือง ไม่ชอบใจ มีจิตกระทบกระทั่ง กระด้างกระเดื่อง ในเพื่อนพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า เจโตขีละห้า 982 เจตโสวินิพันธะห้าเป็นไฉน เจตโสวินิพันธะห้าคือ 1. บุคคลเป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรักใคร่ ยังไม่ปราศจากความกระหาย ยังไม่ปราศจากความเร่าร้อน ยังไม่ปราศจากความอยากในกาม 2. เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรักใคร่ ยังไม่ปราศจากความกระหาย ยังไม่ปราศจากความเร่าร้อน ยังไม่ปราศจากความอยากในกาม 3. เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรักใคร่ ยังไม่ปราศจากความกระหาย ยังไม่ปราศจากความเร่าร้อน ยังไม่ปราศจากความอยากในรูป 4. บริโภคอาหารเต็มท้องตามความต้องการแล้ว หาความสุขในการนอน หาความสุขในการพลิกไปมา หาความสุขในการหลับอยู่ 5. ปรารถนาเป็นเทวดาหมู่ใดหมู่หนึ่ง แล้วประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยผูกใจว่า เราจักเป็นเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ หรือเทวดาผู้มีศักย์น้อย องค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีลนี้ หรือด้วยวัตรนี้ หรือด้วยตบะนี้ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ เหล่านี้เรียกว่า เจตโสวินิพันธะห้า